สวัสดีตอนเช้านะคะเพื่อนๆมาพบกับยายน้อยจ้ะ ยายน้อยก็พอแล้วนะคะ นี่ ของแท้หรือเปล่า บ่หลายดอกจ้าสามสี่ดอกเอง เดี๋ยวยายน้อยจะแกะก่อนนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ แกะก่อนเด้อพี่น้องเลย โอ้ยขอบคุณเจ้าที่ ที่เมตตากรุณาลูกหลาน แม่นแม่นแม่น เอามาพี่ นี่นะพี่น้องเลย น้ำขอบหิน พี่น้อยก็หาเห็ดว่าเป็นดอกเด้อบัดนี้ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางนะคะ โอ้ย เออ ได้สี่ดอก ได้สี่ดอก แมน จักหาอยู่นี่หาเลาะเบิ่งเด้อ หาเลาะเบิ่งหนูก็บ่รู้หนูเห็นสี่ดอกนะ
บ่รู้ หนูเพิ่นเห็นเราอยู่ โอ้ยเราบ่
สี่ดอก
น้อยเห็นพวกอันสี่ดอกน่ะ
สี่ดอก
ไผสิไปแม่นเขายังหำคันเนาะ
เห็นแล้วสี่ดอกนะคะเพื่อนๆ
โอ้ยเห็ดใหญ่ตัวน่ะ
อืม เนาะเบิ่งอยู่นี่
อืม เห็ดใหญ่ตัวน่ะ
มันเป็นหินไหม เบิ่งก่อนพี่น้องเลย ยายน้อยก็ตาบ่ค่อยดี
อืม อืมที่มันมีหมู่เหรอ
อืมยังมามันบ่มีหมู่ไหม เดี๋ยวมาเห็นซ้ำนี่นะ
กูรู้อยู่ติ
อืม กูรู้อยู่
เห็นขา
เห็นดอกมันหมวกมันอืม
ขามันบ่ทันได้นั่น
เออบ่เห็นขาเห็นหมวกมันน่ะโลดอ่ะนี่ได้ห้อยเขามาแคะไปอยู่นี่ อืม
อืม
ห้อย
หมู่มันเข้าไปแล้วมั้ง
อืมเขามาแกะไปแล้วนะ
อืม
เหลือตาเขาเขาจังได้ดอกพี่น้องเออเขามาเอาไปอีหลีเลยพี่ยายนางนี่นี่ห้อยเขามาเอาไปแล้วนะ
อืม
อืม
บางอันมันเกิดไปทั้งพุ่น
อืม
ไปหมู่เขาเลยบ่เห็น
คล้ายๆมันมีดอกบานมันโรยแล้วเนี่ย เนี่ยดอกบานมันโรยแล้ว โอ้เก็บของใส่ถุงก็ อืม อันนี้เห็ดยังนี่พี่น้อง หืม นั่นแจ้งหูแจ้งตาเว้ย น้อยๆกับตาลายน้ำไฟ มาเลาะเบิ่งก็ ห้อยเขามาแกะเอาไปอีหลีแล้วมอง ตรงนี้สงสัยมันไอ้ไกลตาเขาเขาบ่เห็นพี่น้องจ๋า สี่ดอกสี่ดอกอ่ะก็ยังดี จ๋าเก็บของใส่ถุงกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ห้าดอกแรกนะคะเพื่อนๆของปีนี้ แต่มาเฮ็ดมาเนี่ยยายน้อยบ่เคยเห็น บ่เคยได้เห็นจักเที่ยดอกพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ได้หาปีใดก็บ่เคยหมาน เดี๋ยวเก็บใส่ถุงก่อนเอาถุงน้อยๆอยู่ใส่ เก็บใส่ถุงก่อนนะคะเพื่อนๆนี่ไง ดอกเห็ด บ่ได้หลายดอกจ้านี่ ห้าดอก ห้าดอกก็อยากอ้างเด้อพี่น้องจ้านี่ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ เจ้าป่าเจ้าเขาที่โปรดเมตตาลูกหลานให้พบให้เจอ เขาย่างไปละยายน้อยมันไปน้ำมูอยู่ แค่เอาดินออกจากน้อยก็มันจะ แกเอาดินออกก่อนจ้ะ ฝนก็ลิ้นน้ำแนมน้ำแนมนะคะเพื่อนๆ เก็บใส่ถุงกันจ้ะ ได้หน่อยก็เอาไปตำหน่อยนี่แหละ มันมีหมูอีกบ่ฮะ เขี่ยเบิ่งดู มามันลักลี่ ลี่สนน้ำมันโอ้ ตายายน้อยก็บ่เห็นห่วง ฟางตาลายพี่น้องเอ้ย ฟางตาน้ำหนาไฟ ไปแล้วเพิ่นไปแล้วเด้อ ไปน้ำเพิ่นก่อน โอ้ยเนาะ